พลอยแกอยากได้ ไอโฟน สิบสี่ไม่ใช่หรอ ดูนี่ดิ
ฉลองวันครบรอบ Taiyang Media
ใช่ ช่วงนี้กำลังดวงดีด้วยอะ ลองลุ้นบ้างดีกว่าเพื่อจะได้ พลอย
อะไรอ่ะ
ฉันได้โทรศัพท์จริงๆด้วย แค่ส่งที่อยู่ให้กับแอดมินอะก็ได้โทรศัพท์แล้วเห็นไหม
แต่ฉันรู้สึกไม่ชอบมาพากลยังไงไม่รู้อ่ะ
โหยแก แกคิดมาก
Taiyang Media สวัสดีค่ะ ติดต่อใครคะ
ติดต่อคุณมินตราค่ะ
บริษัทเราไม่มีคนชื่อนี้นะครับ
นี่แหละค่ะ คือต้นเหตุของเรื่องนี้ เพื่อนฉันได้รับข้อความแล้วก็รูปนี้ พร้อมกับลิงก์มาด้วย หลังจากนั้นเขาได้ส่งที่อยู่ไปให้แอดมิน แล้วเขาก็ได้รับของจริงด้วยค่ะ
เอ่อแต่ว่า
ถ้าบริษัทคุณโดนแอบอ้างจริงอ่ะ ก็รีบแจ้งความแล้วก็แจ้งให้ทุกคนทราบนะคะ ก่อนที่จะมีคนโดนหลอกไปมากกว่านี้
แผนนี้ได้ผลว่ะ มึงดูดิ มีคนส่งที่อยู่มาเพียบเลย
<laughs> มีคนถ่ายรีวิวมาให้ดูด้วยว่ะ
เออ บอกกับพวกเรานะเว้ย ไม่ต้องส่งของให้พวกแม่ง ปล่อยให้มันโง่ต่อไป
ครับพี่ ทีนี้แหละกำไรเน้นๆหวานเจี๊ยบ
เพิ่งวางสายไปโทรมาอีกแล้ว นี่ไอ้พวกมิจฉาชีพ นี่แกเอาเบอร์โทรกับที่อยู่ฉันมาจากไหนเนี่ย อยู่โทรมาได้แล้วนะ อย่าบอกนะว่าซองนี้ก็ของฉันอะ ฉันแล้วไม่เข้าใจจริงๆ คนที่ไม่เคยกู้เงินนอกระบบ หรือว่าเป็นมีเรื่องกับใครอะทำไมถึงมีจดหมายพวกนี้ส่งมาได้นะ
ก็เพราะข้อมูลของแกอยู่ในมือของมิจฉาชีพแล้วไง รีบไปแจ้งความกันเถอะ